แสดงอิสระ
อิสระ
ค่ะได้แล้วค่ะ
สัญญาอันนี้คือหมดแล้วเลยไหมคะ
ค่ะก็จะหมดสิ้นปีนี้ค่ะ
อย่างการตกลงตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองไปทางไหนยังไงถึงอยากจะเป็นนักแสดงอิสระ
จริงๆก็มีการพูดคุยกันกับทางช่องมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะคะ แล้วก็ ก็สุดท้ายก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เลยแบบเหมือนตกลงคุยกันแล้วก็ happy ค่ะ ทุกคนก็แบบว่าก็เป็นอิสระค่ะ
หลายคนค่อนข้างตกใจเพราะเหมือนมินก็เป็นเหมือนแถวแถวหน้าของช่อง
ค่ะ
ก็เป็นตัวท็อป
แล้ว
มันตัดสินใจยากไหม
ยากเพราะว่าอย่างคือตัวมินเองก็ไม่เคยคิด เพราะว่า คือช่อง 7ก็เหมือนครอบครัว บ้านก็คือบ้านอะเนาะแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนยังไงเราก็รักกันนะคะใช่ก็ไม่ว่ายังไงก็มินก็ยังรับใช้ช่อง 7ได้เสมอ
อันนี้คือเรายอมทิ้งบัลลังก์นางเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 7
โอ๊ยบัลลังก์อะไร <laughs> บัลลังก์อะไรไม่มีบัลลังก์อะไรทั้งนั้นละค่ะใช่เราก็คนธรรมดาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ ก็อยู่ในวงการ
มันถึงจุดที่เราอิ่มตัวหรืออยากไปลองอะไรใหม่ๆหรืออะไร
ไม่หรอกมันไม่มีอะไรอิ่มตัวทั้งนั้นแหละเพราะว่า โลกมันก็ดำเนินไปอะเนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าโลกมันก็เปลี่ยนแล้วก็ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนในโลกปัจจุบันก็ออนไลน์ก็มีผลใช่ไหมก็อย่างที่เราเห็นกันว่าทุกวันนี้ข่าวก็ยังทำในมือถือ หรือว่า ซีรีส์หรือทีวีต่างๆอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะแล้วก็เราก็ผู้ใหญ่ก็มีการแนะนำกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันก็เหมือนถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็สามารถที่จะรับใช้ช่อง 7ได้เหมือนเดิมแล้วก็ทำงานออนไลน์ด้านต่างๆได้มากขึ้นในแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วทิศทางตัวเอง
ลักษณะงานจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมคะหมายถึงว่าแต่ก่อนเราเล่นแต่ละครแล้วจะเป็นในอย่างอื่น
ค่ะก็จะได้เห็นมินในมุมที่หลากหลายมากขึ้นแน่นอนค่ะ
คนจีบเยอะไหมคะพอรู้ว่าเป็นโสดเอ้ยเป็นโสดวะเป็นอิสระ
โอ้
อิสระ
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีผู้จัดหลายหลายท่านนะคะแล้วก็มีจากหลากหลายช่องติดต่อมาค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการคัดสรรบทเนาะ พี่เอสผู้จัดการมินก็กำลัง ดูอยู่ว่าเป็นยังไงอะไรเหมาะสม
แล้ว โอกาสเราที่จะเราลงหลักปักฐานอะไรเงี้ยมีไหม
จะเซ็นอีกไหมหรือจะยังคงความเป็นอิสระ
ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะตอนนี้คือใจเราก็คุยกับช่องแค่ว่าเราไม่ได้เซ็นต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีที่ไปที่ไหนอะไรชัดเจนเราก็บอกว่าเราก็คือแค่ไม่ได้เซ็นเราก็เป็นอิสระค่ะ
เห็นบอกว่าเราจะไปทางช่อง 3เล่นละครคู่กับพี่บอยบอยปกรณ์
ไม่มีค่ะใช่ยังไม่มี
เคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างไหมคะเหมือนแบบโดนจับคู่กันไปแล้ว
พี่บอยอะเหรอ ก็มีคนจิ้นมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการพี่บอยอะคนก็อยากให้เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเป็นอิสระก็มีโอกาสที่คนจะจิ้นได้ใช
ตอนนี้มีค่วามเป็นไปได้ไหมคะเหมือนแฟนๆก็รอดูงานคู่ของเรา
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่มินตัวมินนะมินยังไม่ทราบข่าวเรื่องนี้ยังไม่รู้พี่บอยเป็นยังไงเหมือนกัน <laughs> แต่ก็คุยกันก็เจอกันตามร้านทำผมเนี่ยเพิ่งเจอกันไม่นานเนี่ย
เออ ร้านน้ำผม
<laughs> เจอกัน พี่บอยก็แบบตลกน่ารักเหมือนเดิม
แต่ผู้ใหญ่ทางโน้นก็ไม่ได้มีติดต่อหรือว่าเอ๊ะมีส่งบทมาให้ดูอะไรนู่นนี่นั่นไม่มี
ก็มีส่งบทมาค่ะ
อา
มีส่งบทมาแต่ว่ายังไม่ได้ยินชื่อพี่บอยนะ
ค่ะ
อา
ค่ะ
มีการจับพระเอกคนไหนมาให้เราลองดูก่อนไหมคะว่าจะเล่นคู่กับคนนี้
อันนี้มินยังไม่ทราบเรื่องของตัวพระเอกอะนะคะแต่ว่าเรารู้เรื่องของรายละเอียดบทมากกว่าใช่เพราะตอนนี้หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการคัดสรรบทมากกว่าเพราะว่าเราก็อยากเติบโตแล้วก็เล่นอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้นแล้วก็อยากให้ แฟนๆที่ติดตามให้กำลังใจมินนะคะก็ได้เห็นมินใน พัฒนาการที่มากขึ้นในด้านของการแสดงค่ะ
อย่างบทที่ช่อง 3ส่งมามันเราดูน่าสนใจยังไงไหม
อุ้ยน่าสนใจทุกเรื่องเลย <laughs> ตอนนี้บทเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
จากหลาก
เป็นไป
ใช่
หลายช่องทาง
ได้ที่จะเล่นกับช่องสาม
เป็นไปได้กับทุกช่องเลยค่ะใช่เพราะตอนนี้คือคำว่าอิสระก็คือรับใช้ได้ทุกคน
แสดงว่าบทที่จะเลือกจะเปิดตัวกับ บ้านอื่นมันต้องแรงต้อง เผ็ดต้องปังแค่ไหน
ต้องฟัง
มินว่าไม่ได้วัดที่ความเผ็ดนะเพราะว่าอย่างเราก็เพิ่งเล่นเผ็ดๆมาใช่มินว่ามันเป็นเรื่องของ
เผ็ด
บทบาทที่เหมาะสมมากกว่า
ใจเราล่ะ
ค่ะ ใจเราที่อยากแบบเหมือนอย่างถ้าเราเพิ่งเล่นเผ็ดๆมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบอยากเล่นเหมือนเดิมในปีเพราะเวลาเราถ่ายละครเราถ่ายปีละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเล่นติดกันเท่ากับเราเล่นแบบนั้นอะ2 ปี
อ่า
สำหรับอาชีพนักแสดงเองก็อาจจะเหมือนอยากสลับไปมามากกว่าค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะอย่างตอนที่ออกจากอย่างพี่ยุ้ยล่าสุดเขาก็โดนกระแสเรื่องแบบ
อกตัญญูอย่างเงี้ย
อกตัญญู
ค่ะ
กลัวไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย อย่างเรากลัวโดนแบบเขาบ้างไหมคะ
มินว่าการแสดงข้อคิดเห็นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอะเนาะใช่แล้วเราก็เข้าใจคือจริงๆตัวมินเองอะก็อยากจะออกมาพูดกับแฟนๆที่ติดตามมินมาตลอดแล้วก็อยากจะพูดด้วยความจริงใจแล้วก็เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กเลยว่าเราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือในอดีตเราเคยเป็นมายังไงเราไม่เคยลืมแล้วเราก็ขอบคุณไม่มีช่อง7ก็ไม่มีมินในวันนี้ถามมินว่าวันนี้
อืม
ใจหายไหมใจหายมากคือวันนั้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่อะก็คือกอดก็แบบน้ำตาคลออะก็มันเหมือนกับบ้านก็คือบ้านอะไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็ยังคงรักครอบครัวนี้เสมอแล้วก็ คือมินรู้สึกว่า เราก็เติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันใช่
มีกระแสด้านนี้มาถึงเราหรือยัง
ยังมีกระแส
ไม่มีใช่เราก็แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งมีก็ไม่เป็นไรคือเราก็อยากโอบกอดแฟนคลับเราคือเราก็ยังรู้สึกว่า เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็เคารพในทุกๆสิทธิ์ที่แบบออกเสียงอ่ะ ค่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะหมดสัญญาเหมือนมีข่าวลือว่าเราไปเล่นละครกับโก้วศินมันเป็นเหตุ หลักไหมคะที่ทำให้เราบอกว่าไม่ต่อสัญญาเพราะเราไม่ได้เล่นละครกับ
ใช่เรื่องนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากอธิบายอยู่แล้วเพราะว่า ละครเรื่องนี้มันติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นปีก็คือปีใหม่แล้วก็ แน่นอนว่าเราเจอโควิด แล้วก็มันก็หยุดถ่ายทำไปครึ่งปี แล้วก็แบบเหมือนกับคุยอะไรกันเสร็จหมดแล้วลงตัวหมดแล้ว แล้วก็จะเปิดแล้วก็อาจจะมีการติดเรื่องของงานต่างๆโควิดอะไรก็ตามอะนะคะ แล้วก็พอทันใดที่เปิดกล้องมันก็เป็นการเหมือนเพิ่งจะคุยกันอะว่าตกลงจะยังไงผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับช่องเราก็มีการปรึกษากันในเรื่องของมุมมองต่างๆ แล้วก็รูปแบบงานที่เราอยากจะทำ
ค่ะ
ในอนาคตที่ต่อๆมานะคะ
กลายเป็นคนเข้าใจผิดเข้าใจเราผิดเออ
ตีความไปผิด
เข้าใจผิดว่าอะไรคะ
ตีความผิดด้วยความที่อ่ะเป็นโกวสินทร์อ่ะ
ว่า
เป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออไม่ต่อสัญญาเลย
ไม่เลยโก้วศินเป็นน้องที่น่ารักมาก แล้วก็แบบ
ฝากแดง
นี่ยังคุยกันแบบ <laughs> โก้วศินเป็นน้องที่น่ารักมาก ก็คือวันนี้ก็ยังรักโก้เหมือนเดิมค่ะโก้ก็ยังเล่นติดตลกว่าพี่มินกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็แต่เราก็รู้สึกว่า คือบทบาทหรือการสวมหมวกของงานอ่ะมันก็คือต้องดำเนินไปตามบทบาทชีวิตต่างๆ แต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเรายังเหมือนเดิม เรายังจริงใจแล้วก็แบบ เคารพการตัดสินใจทุกคนแล้วก็รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะก็
แสดงว่าเคลียร์ๆเราก็ไม่ได้มีเรื่องปัญหาเรื่องที่จะต้อง
คือมันเป็น timing ของจังหวะที่มันไม่ได้
รับพระเอกอะเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบคือมันคือจริงๆอ่ะมินยังอยากที่จะโชว์สปิริตในการที่จะเล่นต่อด้วยซ้ำใช่แล้วเราก็ยังยืนยันกับผู้ใหญ่ว่ามินยินดีที่จะเล่นต่อเต็มที่แล้วมินก็ยังทำหน้าที่นักแสดงเต็มที่เหมือนเดิม
ให้จบ
เพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็คือเต็มร้อย ตลอด
ก็คือเราไม่ได้ถอนตัวเอง
เราผู้ใหญ่มีการ message มาหาผู้จัดการมินค่ะว่าขอให้มินถอนตัว
อ๋อ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่เขาคำนวณมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็เคารพการตัดสินใจแล้วเราก็ได้เลย เพราะยังไงเราก็ผู้ใหญ่สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาตลอดอยู่แล้วค่ะมิน
ณวันนั้นที่พอจดหมายมันออกมาแล้วว่าเราเนื้อหอมมากขึ้นมาเพราะว่าทุกคนพอเป็นนักแสดงอิสระทุกคนจะรีบต้องจองตัว
ต้องรุม
คิวเราแน่นมาเปิดสมุดคิวยัง
ก็ ตอนนี้อย่างที่บอกอะค่ะก็คือ คัดสรรอยู่ <laughs>
<laughs>
ก็คือตอนนี้เข้ามาเยอะจริงๆค่ะ เป็นหลายสิบเรื่องเลย
มันยากไหมกับการที่พอเป็นนักแสดงมันต้องเปิดตัวแล้วปั้ง
สำหรับมินมินไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยค่ะสำหรับมินมินอยากที่จะใช้ชีวิตแล้วมีความสุขในกองถ่ายไปทุกๆวัน เพราะว่าการเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอ่ะเวลามันเร็วมาก คือแบบแป๊บๆ10 ปีแป๊บๆ20 ปีแป๊บๆ30 ปีแล้วถ้าเราตั้งไว้ที่ตัวเงินหรือความโด่งดังอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มีความสุข แต่ถ้าเราใช้ชีวิตบนเขาเรียกว่าอะไรในการทำงานทุกๆวันแล้วเน้นที่ความสัมพันธ์กับผู้คนที่เราเจอแล้วเรามีความสุขในการ ท้าทายตัวเองในสิ่งใหม่ๆที่เราทำอ่ะมินว่าอันนั้นอ่ะคือกำไรชีวิตจริงๆ
ไม่นึกว่าจะไปแต่งงาน
บ้า
เออ
แหน่วกอีกแล้ว
ไปทำธุรกิจนึกว่าไปทำธุรกิจแล้วไปแต่ง
ว้า
ออกมาเป็นอิสระจะไปแต่งงานหรือเปล่า
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่
อ๋อ
เป็นอีกหนึ่ง
งค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือยังไง
เหตุผล
ไม่ใช่ แซวแรงนะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณช่อง 7 เนาะที่ให้โอกาสมินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วที่ให้มินได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายค่ะแล้วก็รวมถึงบทบาทที่ได้เห็นพัฒนาการของมินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะก็ขอบคุณช่อง 7 นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนมินมาตลอดก็มินยังยินดีที่จะทำงานกับช่อง 7 เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าเข้าใจทุกคนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ค่ะก็หวังว่าก็จะสนับสนุนมินเหมือนเดิมในอนาคตเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ